สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สี่หกสามนะครับมีพระสวยๆยี่สิบสองรายการมานำเสนอนะครับยี่สิบรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษสองรายการนะครับรายการละสามร้อยบาทยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองนะครับก่อนรับชมคลิปกันนี่เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรปึ้งเข้าไป ไลน์ชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับพี่กิตติศักดิ์ชื่นชมนะครับผมยังตามหาอยู่นะครับใครรู้จักหรือดูไลฟ์อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับติดต่อกลับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่สี่หกสามเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จขาโตนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่รายการที่หนึ่งนะครับ <coughs> ทานโทษนะครับ รายการที่สอง เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าจัดจ้านมากนะครับสภาพสึกนะครับ นี่นะครับ เคยได้พระสึกมาสองสามครั้งแล้วนะรายการที่สาม เป็นพระสมเด็จนะครับองค์ยาวเลยนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ สองนิ้วครึ่งเลยนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นพิมพ์ไพ่ตองนะครับค่อนข้างยาวใหญ่เลยนะครับ ไม่ใหญ่นะครับแต่ยาวพิมพ์ไพ่ตองนะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะ รายการที่สี่ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ เป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้า เป็นพระเนื้อดินนะครับตัดเก้านะครับ เป็นพิมพ์ตัดเก้านะครับเป็นพระกุนะครับ คาดว่าเป็นกำแพงนะครับ เป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นเหรียญทรงผนวดนะครับอยู่ในกล่องเดิมๆนะครับทรงผนวดสองนะครับ ปี ปีอะไรนะเดี๋ยวผมดูให้นะครับ น่าจะเป็นปี ปีห้าศูนย์นะครับวัดบวรนิเวศนะครับ เหรียญนี้ออกปีห้าศูนย์นะครับ เป็นเหรียญขัดเงาสวยๆเลยนะครับรายการที่หก รายการที่เจ็ด เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นนางกำแพงนะครับเนื้อดินนะครับหลังลายนิ้วมือนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด เป็นพระปิดตานะครับ ผมดูแกะจาก ซากสัตว์นะครับเหมือนจะแกะจากเข่าหรือกระดูกสักอย่างนะครับนี่ เนื้อหาดีนะครับมีจานหลังนะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับเป็นทรงกลมนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบ เป็นพระ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อคล้ายนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับ รายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดถูกนะครับอุ้ยอย่า เลี่ยมพลาสติกเดิมๆเนี่ยนะครับเป็นพระกำแพงนิ้วนะครับ คล้ายๆเป็นเนื้อมีเนียมหรืออะไรสักอย่างนะครับสุพรรณบุรีนะครับปีศูนย์ห้านะครับกำแพงนิ้วนะครับ คล้ายๆเนื้อนิกเกิลนะครับ หรือว่าขาปินโตมันจะเบาๆนะครับเลี่ยมพลาสติกเดิมๆเลยนะครับนี่ รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสองเป็นเหรียญทางนนทบุรีนะครับนี่ เหรียญหลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยวผมอ่านให้นะครับ ผมลืมนะครับแบบนะรายการที่สิบสอง เป็นเหรียญวัดลวกนะครับหลวงพ่อ พระครูนนทการประสิทธิ์นะครับวัดลวกนะครับ บางกรวยนนทบุรีนะครับนี่เป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมนะครับพัดยศนะครับ หลังยันนะครับเป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสาม เป็นพระขุนแผนนะครับเนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ นี่นะครับ จะถึงบ้านกลางหรือจะเป็นเกจิผมไม่ทราบนะครับเนี่ย แต่เนื้อหาดีนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่ เป็นพระ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ เป็นพระสุพรรณบุรีนะครับ การที่สิบสี่ รายการที่สิบห้า เป็นพระล่วงนะครับพระล่วงยืนนะครับ องค์ไม่โตนะครับเป็นชินเขียวนะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก เป็นพระปิดตานะครับ ทรงแปลกดีนะครับนี่เป็นทรงแปลกดีนะ เป็นพิมพ์ทรงอย่างนี้เลยนะครับเป็นรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด นี่นะครับ เป็นพับปกลูกยอนะครับซุ้มยอนะครับ มีลาลักษณ์นะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ รายการที่สิบแปด เป็นพระขุนแผนนะครับ ผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับหลังตะกรุดสองดอกนะครับ เป็นเนื้อผงพายกุมารนะครับเป็นหมายเลขที่สิบแปดนะครับ หมายเลขที่สิบเก้า เป็นเหรียญนะครับ เหรียญจอบนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบ เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ เป็นพิมพ์กีไก่สี่เส้นนะครับ นี่นะครับหลังยันนะครับ มีผงนะครับนี่ รายการที่ยี่สิบนะครับครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นปกเชียงแสนนะครับเนื้อชินมาในเลี่ยมพลาสติกนะครับส่วนสูงอยู่ที่สามนิ้วนะครับความ กว้างของหน้าตักอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษผมเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับนี่ รายการพิเศษองค์ที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นพักซุ้ม เขาเรียกซุ้มอะไรนะซุ้มอรัญยิกหรือซุ้มอะไรสักอย่างนะครับส่วนสูงก็ประมาณเดียวกันนะครับประมาณสองนิ้วเศษๆนะครับ อุ้ยสามนิ้วเลยนะครับ สามนิ้วกว่านะครับความกว้างนะครับของฐานล่างเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณสองนิ้วเลยนะครับ เป็นพันเนื้อชินนะครับ เลี่ยมพลาสติกเก่ามาก็อันนี้ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบยี่สิบสองรายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ วันที่สี่นะครับวันที่สี่นี้สี่เมษายนนี้ผมจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับอาจจะปล่อยคลิปไม่ตรงเวลาก็ขออภัยนะครับแต่พยายามจะปล่อยทุกคลิปนะครับ แล้วก็จะส่งให้ได้ทุกวันเหมือนเดิมนะครับผมไปต่างจังหวัด สี่ห้า วันนะครับ อาจจะมีการ ปล่อยคลิปตรงเวลาบ้างไม่ตรงบ้างนะครับบอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับขอบคุณครับ